แฟนบอลพันฮาร์ดคอร์เปแอสเชบินข้ามทวีปติดป้ายประชดลิโอเนลเมสซี่ ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่องลิงก์ดูบอลด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้ทุกวันหรือใครอยากติดตามข่าวสารก่อนหน้านี้ก็กดที่ตัวไอมุมขวาบนได้เลยค่ะ แฟนบอลสุดจะคิดได้บางส่วนของปารีสแซงแชกแมงเดินทางมาถึงหน้า ดี อาร์ วี พี เอ็น เค Stadium สนามเหย้าของอินเตอร์ไมอามี่เพื่อนำป้ายมาโชว์ประชดประชันลิโอเนลเมสซี่ดาวเตะกัปตันทีมอินเตอร์ไมอามี่ในช่วงก่อนเริ่มเกมนัดที่เจอกับนิวยอร์กเรดบูล ลิโอเนลเมสซี่กลายเป็นที่เกลียดชังของแฟนบอลปารีสบางส่วน แฟนบอลบางส่วนพวกเขามองว่าดาวเตะชาวอาร์เจนตินาคนนี้ไม่ได้เล่นให้ทีมอย่างทุ่มเทเท่าที่ควร โดยก่อนหน้าที่ตัวลิโอเนลเมสซี่จะหมดสัญญากับเปแอสเชนั้นแฟนบอลบางส่วนก็เคยรวมตัวขับไล่เขามาแล้ว ใครคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้สามารถคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยค่ะ ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่องลิงก์ดูบอลด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้ทุกวันขอบคุณค่ะ